ฮัลโหลแม่ ช่วงนี้พี่นอนไม่ค่อยหลับเลยอะ
พยายามข่มตานะลูก เดี๋ยวก็หลับ
ตา ทำอะไรอยู่ตา ว่าไงล่ะไอ้หลานชาย บ้านผมรวยมีตังค์ใช้ มีรถขับ มีโทรศัพท์ใช้ ตามีเปล่าเออเอ็งว่ายังไงนะ แล้วตามีอย่างผมปะล่ะ หาเรื่องผิดคนแล้วนะไอ้หนู เอ้าหลานชายมานั่งทำอะไรกันตรงนี้เลย ครั้งแล้วตาทำอะไรผมไว้ ตับยาวเลยนะ สงสัยไอ้หลานชายนี่มันอยากจะโดนอีกสักรอบนะ อืม ตาได้ห้าวจริงนะไม่เห็น ทั่วหัว น่าสงสารมันนะมีแต่เพื่อนทิพย์ ทำโทษแค่นี้ยังน้อยไป ทิ้งหัวหน้าแก๊งคนเดียวได้ไงฮะ กลัวอะไร แค่คนแก่คนหนึ่ง
พอดีผมไปเก็บผ้าที่บ้านมานะลูกพี่ ผมไปเก็บเสร็จปุ๊บกลับมาหาลูกพี่ ลูกพี่ก็นอนไปซะแล้วอ่ะ
ผมจะจัดการเลยนะลูกพี่แต่พอดีผมหิวพอดีผมเห็นรถไอติมผ่านมาผมเลยวิ่งไปซื้อแป๊บเดียวเองนะ
เฮ้ยผมปวดฉี่พอดีลูกพี่ผมก็เลยไปฉี่มานะพวกเราไม่ได้กลัวหรอกจริงไหมเพื่อน
ใช่เลย
เอ้ยใช่
อ๋อ จะบอกว่าไม่ได้กลัวว่างั้น เฮ้ย ตามมา นั่นไงว่าแล้ว ยุบตลาดเฮ้ยแก๊งเรา